ก็เรื่องกฎหมายมันไม่ชัดเจนแต่ตอนนี้มันชัดเจนแล้วว่าจะขึ้นทะเบียนยังไงและจะส่งออกเนี่ยจะต้องผ่านพิธีการทำยังไงบ้างไม้พยุงตราบใดที่ไม้พยุงในโลกนี้มันยังซื้อขายกันอยู่เนี่ยนี่แหละคือไม้พยุงที่ถูกกฎหมายของเราไม้พยุงผิดกฎหมายเขายังค้าขายกันเลย
อืม ใช่
ไอ้ตรงนี้ไม้พยุงถูกกฎหมายถ้ามันขายไม่ได้ให้มันรู้ไปสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้หงมู่ไทยแลนด์นะครับเราพามาดูแปลงปลูกไม้ฮวงหัวลี่นะครับอีกที่หนึ่งในอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับอของคุณสมควรใช่ไหมฮะ
ครับผม
คุณสมควรครับตรงนี้คือไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยปลูกมากี่ปีแล้วฮะ
ก็ประมาณสามปี
สามปี
ครับ
สามปีถึงครบสามปีเต็มเลยใช่ไหมฮะ
ครับสามปีหน่อยๆครับก็ปลูกที่หลังของพี่เดือนนิดนึง
อ๋อ
คือ
ที่หลัง
สองปี
ครับ
อ่าที่หลังหน่อยนึงคือเขา
ไอ้สองเดือน
นั่นแหละพอแก แกรู้แกก็มาเล่าให้เราฟัง
ครับ
เราก็พูดเออพอเล่าเราก็ไป present ให้
ครับผม
แล้วก็ถามเราว่าไงแกแล้วแกปลูกอย่างอ้าวแล้วแล้วเราก็แล้วเราไปบอกเขาว่ามันดีแต่เรายังไม่ได้ปลูกเลย
ครับ
<laughs> ก็เลยก็เลยก็เลยต้องหันกลับมาปลูกก่อนไม่งั้นไม่งั้นเราก็
ก็เลยกลับมาปลูก
แกดีทำไมแกไม่ปลูกอ่ะ
ครับ
เออผมก็เลยเอากลับมาปลูก
อ๋อก็เลยกลับมาปลูก
ครับ
อ่าตัวนี้ปลูกไปกี่ต้นฮะ
ร้อยห้าต้นครับ
ร้อยห้าต้นอันนี้คือทดสอบ
ครับ ก็นี่แหละครับก็คือเราว่าเรา
ทดสอบลองดูดิว่ามันจะโตจริงหรือเปล่าปลูกได้จริงไหมนะครับมันมีความที่จะ
ครับ
มันจะเป็นจริงแบบที่พูดไหมนะฮะแบบแบบที่ทำไหม
ใช่
อ่านี่นะครับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะฮะเราดูแลเกษตรกรผู้ปลูกนะครับวันนี้ก็กลับมาดูอีกทีหนึ่ง อ่าบางท่านก็ปลูกสองปีบางท่านก็ปลูกสามปีในจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยเยอะนะครับไม่ใช่น้อยๆเลยอันนี้แนะนำนิดนึงนะครับอันนี้พี่เดือนนะฮะพี่เดือนนี่ซึ่งเป็นตัวแทนของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับที่ดูแลเกษตรกรในเขตนี้นะครับเขตสุพรรณบุรีแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงแถวนี้นะครับท่านใดสนใจอยากมาดูนะฮะมาดูแปลงปลูกจริงแบบนี้นะครับมันมีหลายๆที่เลยหลายๆอำเภอเลยนะถ้าท่านอยากดูอยากรู้แล้วก็วิธีการสมมติว่าท่านอยากรู้ว่ามันดียังไงมันน่าปลูกยังไงนะครับสอบถามพี่เดือนได้เลยพี่เดือนขอเบอร์โทรฮะ
ศูนย์เก้าสองห้าห้าแปดหกสี่เก้าเก้าค่ะ ที่ที่มากที่น้อยปลูกได้ค่ะ
อันนี้ ครับพี่เดือนครับที่ที่อยู่ใน สุพรรณบุรีเนี่ยถึงถึงร้อยเจ้าไหม
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วเนาะเพราะว่ามีเจ้าเล็กเจ้าน้อยที่ลองไปปลูกยี่สิบต้นก็มีใช่ไหม
ค่ะ ใช่ ใช่ มีค่ะ
ยี่สิบต้นผมเห็นนะยี่สิบต้นพันต้นก็มี
มีค่ะ
พันต้นก็หลายเจ้านะครับที่ปลูกไป
ค่ะ
ก็ประสบความสำเร็จมั่งไม่ประสบความสำเร็จมั่งไม่ประสบความสำเร็จนี่ส่วนใหญ่ก็คือเราไม่ได้ดูแลไม่ได้ใส่ใจเยอะแต่ถ้าดูแลใส่ใจนะครับบอกเลยว่า
เราไม่ได้ดูแล
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประสบความสำเร็จแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเนี่ยถือว่าเป็นอีกท่านหนึ่งนะครับคุณสมควรนี่ถือว่าปลูกประสบความสำเร็จนะเนี่ยเพราะสำหรับผมเนี่ยผมมองดูแล้วว่ามันโตได้ขนาดนี้มันไม่ธรรมดาละจากนี้ต่อไปมันยืนต้นได้เองละเราไม่ต้องมาดามไม้ละ
ครับ ครับ ครับ
ไม่ต้องดามไม้อะไรเปิดเรียบร้อยปุ๊บเดี๋ยวมันก็โตของมันเองรอขายรอเวลาอย่างเดียวคือตัวนี้ถ้าติดแบบนี้แล้วนะครับมันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของไม้ชนิดนี้ถ้าติดดีแบบนี้แล้วปุ๊บเนี่ยคุณปล่อยได้เลยรอมันโตนะฮะถ้าต่อไปอีกหกปีเจ็ดปีเจ็ดปีนี่ก็ครบสิบปีนี่ขุดขายได้เลย
ครับ
นะครับอันนี้ระยะปลูกนี่ปลูกเท่าไหร่ฮะ
ช่วงแรกเราประมาณหนึ่งหว่าหนึ่งเงี้ย คือที่ที่เริ่มแรกเลยที่คุยกันนะ
ประมาณหนึ่งวา นะฮะ ครับ
เราก็ปลูกตามที่คุย
ครับผม
ออพอมาช่วงล่างก็แนะนำให้ว่าให้กว้างกว่านี้นิดนึง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรอาจจะอาจจะนะครับต่อไปถ้ามีพื้นที่ตรงไหนอาจจะขุดออกไปก็ได้หรือว่าอ่าถ้าไม่ขุดเลยเนี่ยในประเทศเวียดนามหรือในจีนนะฮะในจีนเขาแปลงที่ปลูกทีแบบนี้ก็มี
ครับ
แล้วถ้าต้นไหนโตคือปล่อยให้มันเบียดเลยถ้าเวลามันโตขึ้นมาต้นไหนที่โตต้นไหนที่ยังไม่โตมันก็จะอยู่งั้นแต่ต้นที่มันโตมันจะเบียดต้นอื่นแล้วก็ขุดต้นที่โตไปขาย
ไม่ตายใช่ไหม
ไม่ตายครับตัวนี้ไม่มีทางตายแน่นอนถ้าปลูกติดแล้วนะจบเลยครับตายยากมากนะฮะ
สมมุติว่าเราเราจะขุดเพื่อเอาไปย้ายไปปลูกที่ใหม่เนี่ยตายไหม
สบายมากเลยครับไม่ตายแน่นอนไม่ตายก็คือต้องตัดแต่งกิ่งด้านบนนะครับเอาใบออกให้หมด
อ๋อ ครับ อ่า
เอาใบออกให้หมดเลยเรียบร้อยก็ขุดล้อมเหมือนไม้ขุดล้อมทั่วไปวิธีการทำไม้ขุดล้อมไม่ยากครับท่านศึกษาใน Google นะฮะใน YouTube มีเขาสอนวิธีการนะครับขุดยังไงหุ้มหุ้มรากมันยังไงนะครับแล้วก็เอาไปลงยังไงขุดหลุมยังไงนะครับ
ครับ
อาจจะต้องมีการรดน้ำดูแลนิดนึงนะครับพอติดแล้วมันก็โตพอๆกันไม่ต่างกันตัวนี้ถ้าสมมติว่าต้นเว้นต้นใช่ไหมฮะเราขุดไปต้นหนึ่งเว้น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 ไปเนี่ย
ครับก็จะได้ช่วงที่เหมาะ
มันจะโอเคเลยนะครับตัวนี้เมื่อก่อนคุณสมควรทำอะไรฮะทำอะไรอยู่
ก็ปลูกผักปลูกผักปลูกดาวเรืองปลูกทุกอย่างเลยครับ
ปลูกเป็นผสมผสาน
มันก็ ครับก็ในตอนนี้ก็คือจะเป็นผักผสมผสานอะไรเงี้ยคือแม่เขาก็จะปลูกเนี่ยมะกรูดปลูกทุกอย่างที่เก็บได้ขายได้
ครับ คือตัวไหนขายได้เก็บไปขายประมาณนั้นก็มีรายได้อยู่ตลอดเวลา
ใช่ ครับ
จากนี้ต่อไปนะฮะก็ถ้าต้นนี้โตขึ้นมาปุ๊บเราก็ยังปลูกตัวอื่นเสริมได้นะแซมได้มันก็ยังพอขายได้นะครับ
ใช่ใช่ ครับ
อ่ารอคือรอเงินก้อนโตเงินออมก้อนโตจากตัวนี้
ครับไอ้ ไอ้นี่มันเป็นระยะยาว
ครับผมระยะยาวก็สิบปีแต่ตอนนี้มาสามปีแล้วไม่ค่อยยาวแล้วฮะเหลืออีกเจ็ดปีเองนะฮะมันรับถอยหลังไปอีกไม่นานแล้ว
ครับ แล้ว แล้วไอ้ตัวนี้คือตอนเนี้ยเราจะบอกเขาว่าเราทำอะไรได้มั่งในตัวเนี้ยเหมือนว่าเราสามารถเข้าธกสเข้ากู้เข้าอะไรได้ไหมมีมีมีนโยบายอะไรไหม
ตัวนี้ใช่ไหมฮะ คืออย่างนี้ครับตัวนี้มันถ้ามีก็คือว่าคุณต้องขึ้นทะเบียนก่อนก่อนอื่นปลูกให้ครบสามปี
ครับ
ขึ้นทะเบียนเพื่อการส่งออกเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยตอนนี้นะครับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยเรากำลังดีลกับทางจีนนะครับก็คือเราจะทำในเรื่องของการขายเขียวขายเขียวนี่หมายถึงว่าอ่าขายทำสัญญาเราทำสัญญาซื้อขายกับคุณสมควรอย่างเงี้ย
ครับ ครับผม
แล้วคุณสมควรต้องดูแลไปจนถึงครบสิบปีนะ
ครับ
ต้องดูแลครบสิบปีแล้วเรียบร้อยปุ๊บก็คือขายเขียวเนี่ยทางคนจีนเนี่ยทำสัญญากับหงมู่ไทยแลนด์แล้วก็มาซื้อคือเอาตังค์มาให้อะ
ครับ
เอาตังค์มาให้สมมุติว่าอีกสิบปีเราจะต้องรอต้นละหมื่นอย่างเงี้ย
ครับ
สมมติถ้าทำสัญญากันเรียบร้อยเขาอาจจะจ่ายเงินให้ก่อนเลยแต่จ่ายเงินให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งทั้งสวน
ครับ
สมมุติมันมีหนึ่งร้อยต้นก็จะจ่ายมาห้าสิบต้นแต่ให้ท่านดูแลต่อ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 ไปเพื่อครบสิบปีเขาจ่ายเงินครบประมาณนี้
ให้เหมือนว่าเรามามุ่นใช้ก่อน
เขาเรียกว่าขายขายเขียวนะฮะขายเขียวแบบนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นมานะการขายเขียวนี่เกิดขึ้นมา
อืม
ตั้งแต่สมัยลำไยที่จันทบุรีคนจีนใช้วิธีนี้หมดตอนนี้ออกดอกมาปุ๊บซื้อละออกดอกมาปุ๊บนี่เขาจะเหมาเลยว่าสวนนี้สมมติสวนนี้ห้าแสนบาทเขา จ่ายเงินจ่ายเงินสองแสนห้าเรียบร้อยปุ๊บพอเก็บผลผลิตเรียบร้อยปุ๊บเขาก็จ่ายอีกสองแสนห้านะฮะมันก็จะทำสัญญาแบบนี้เกษตรกรท่านใดสนใจนะครับแบบวิธีนี้ทางหงมู่เนี่ยเรากำลังกำลังทำอยู่นะฮะให้มันออกมา
ครับ
ก่อนอื่นปัญหาตอนนี้ก็คือเกษตรกรที่ปลูกเนี่ยเราจะเริ่มขึ้นทะเบียนครบสามปีจะขึ้นทะเบียนมันต้องมีทะเบียนคู่ไปด้วยนะหมายถึงว่า
ครับ
ทุกต้นนี้ต้องขึ้นทะเบียนกับไซเตสขึ้นทะเบียนเพื่อการส่งออก
ครับ
ถ้าขึ้นทะเบียนตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะมีสิทธิ์ส่งออกได้ทุกต้น
อืม
คือคือใบแต่ละใบเนี่ยมันจะบอกเลยว่าต้นเนี้ยเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่ความสูงเท่าไหร่อะไรยังไง
ต่อต้น ต่อต้นใช่ไหม
ใช่อ่าสมมติว่าร้อยต้นเนี่ยมันจะมีต้น number หนึ่งสองสามสี่ห้า
ครับ
คือขายกันเป็นละเอียดเลยนะเป็นต้นเลยนะเพราะหลักมันก็หลักหมื่นหลักหลายหมื่นเนาะแต่ละต้น
ครับ
มูลค่าของมันนะมันจะมีเงื่อนไขเหตุผลลองติดตามนะฮะติดตามต่อไปอีกไม่กี่เดือนเราจะเริ่ม
ครับ นี่ก็ต้อง ต้องฝากแม่ทีม พ่อทีมนี่แหละครับ
ได้
คือเป็นคนเรียนรู้มา
ได้ครับได้
เล่าให้ฟัง
คือเนี่ยครับ เราเราทำงานเป็นทีมแบบนี้นะฮะแล้วบริษัทหงมู่เราก็มีโจทย์ที่จะมาทำแบบนี้เพราะว่าที่มีโจทย์มาทำแบบนี้ที่จริงอ่ะเราจะขายไม้ตอนสิบปี
ครับ ครับ
แต่คราวนี้ก็มีเกษตรกรพูดแบบเนี้ยไม่น้อยเลยเยอะมากนะฮะ
ครับ
เยอะมากเป็นไปได้ไหมที่จะเอาตังค์มาใช้ก่อนอะไรเงี้ย
เหมือนว่าเรามีหนี้นะ เราพอเรามีหนี้เราเอาตรงนี้มาใช้หนี้เข้าเราก็สบายใจ
ใช่
ถูกไหม
ใช่
เหมือนเรา เรามีหนี้เขาอยู่ห้าแสนเนี่ย
รอสิบปีมันก็นาน
เออ นานทีนี้เราใช้หนี้ซะแล้วก็ทำสบายๆเพราะเราไม่มีหนี้
ครับอย่างน้อยๆก็ผ่อนคลายภาระนะฮะลงไปนิดนึงอย่างน้อยไม่ต้องไปเสียดอกเยอะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
อ่าแล้วเรื่องของการดูแลเขาก็ไม่ได้ว่าจ่ายทั้งหมดเพราะว่าถ้าจ่ายทั้งหมดเดี๋ยวเผื่อเราดูแลไม่ดีใช่ไหม
ใช่ ไม่ดู ไม่ดูไม่แล
เขาก็จ่ายส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งก็คือตอนที่อ่าสมมติดูแลไปครบปีที่เจ็ดเขาจะจ่ายอีกเท่าไหร่ครบจนถึงขายไม้เขาจะจ่ายเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับแล้วเราก็ต้องมีส่วนของจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของไม้ทั้งหมดเตรียมไว้ยี่สิบต้นเผื่อไว้เผื่อถ้าต้นไหนตายก็จะได้เอาต้นนั้นมาแทนนะฮะมาแทน
ครับครับ
ทดแทนเขา
ครับ
ถ้าไม่งั้นมันจะลำบากเขาจะมาหักเงินเราทีหลังเนี่ยมันจะโดนปรับโดนอะไรกัน
ครับ
เดี๋ยวในเรื่องของสัญญาพวกนี้นะครับเดี๋ยวทางหงมู่ไทยแลนด์นะครับแล้วก็หงมู่ไชน่าเดี๋ยวเราจะดูแลกันนะฮะ
ครับ ครับ
ก็อยากให้เกษตรกรนะครับก่อนอื่นเกษตรกรต้องมั่นใจก่อนว่าการเดินร่วมกันเนี่ยบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยเราทำตั้งแต่แรกเป็นต้นมาเราดูแลเกษตรกรมาโดยตลอดเจ็ด
ใช่
สิบเจ็ดจังหวัดเราไปมาหมดกลับไปดูคลิปย้อนหลังนะฮะ
ครับ
ใครอยากรู้ว่าจะปิดบริษัทหนีหรือเปล่าหรืออะไรยังไงคุณไปดูนะฮะดูคนดูที่การกระทำนะครับดูที่การกระทำว่าสิ่งที่เราพูดสิ่งที่ผมพูดเนี่ยตั้งแต่วันแรกที่พูดถึงไม้ฮวงหัวลี่จนถึงวันนี้สามปีผ่านไปเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมมันไม่ได้มีนะฮะทุกอย่างยังดูแลเกษตรกรดีเหมือนเดิมกับวันแรกอ่าวันแรกที่คุยถึงเรื่องไม้ฮวงหัวลี่
ครับ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ด่าผมนะครับด่าผมว่ามันมาหลอกขายกล้า
หลอกลวง
อ่ามาหลอกขายกล้า
หลอกไข่กา
แล้วถามว่าถ้าหลอกขายกล้าผมจะมาทำไมเนี่ยผมขายไปแล้วกล้า กล้าไม้ผมขายไปแล้วผมไม่จำเป็นต้องมาหรอกถ้าผมไม่ต้องการที่จะโตไปด้วยการขายไม้ขายอะไรเพราะว่าถ้าเรื่องของขายไม้เนี่ยเราก็อยากเป็นพี่เลี้ยงให้กับเกษตรกรไปขายก็กลัวคนจีนมันจะโกงมันจะหลอกมันจะอะไรนะ เยอะแยะมากมายก็เราเป็นทีมเดียวกันได้ด้วยกันมันก็ดีนะครับเพื่อความยั่งยืนของเกษตรกรปลูกแล้วขุดขายสิบปีต่อไปคุณยังปลูกได้อีกนะ ผมไม่ได้มองผมไม่ได้มองคุณแค่ว่าคุณปลูกมาตอนนี้สามปีอีกเจ็ดปีครบสิบปีคุณขายไม้เรียบร้อยปุ๊บก็ต่างคนต่างไปไม่นะฮะเราก็จะคุยกันต่อว่าคุณสมควรเนี่ยจะทำต่อไหมถ้าทำต่อปลูกเลย
มันดีเราก็ต้องทำสิครับ
ถ้าทำต่อได้ตังค์ปุ๊บอ่ะสมมติตังค์สักสองสามล้านอ่ะสมมติได้นะพื้นที่มันไม่ไม่กว้างนี่ประมาณร้อยกว่าต้นเอง
ครับ ก็ มันสามารถปลูกได้เยอะแยะครับ
ใช่และยังมีที่
เนี่ยที่เป็นข้าวเนี่ยเราสามารถจกปลูกได้อีก
ยังมีที่อื่นอีก หนึ่งไร่ตรงนี้ถ้าสมมติว่ามันทำเงินได้มันทำเงินได้คุณสมควรเห็นแล้วมันเป็นเงินคุณสมควรอาจจะเพิ่มพื้นที่ปลูกก็ได้
ใช่ ครับ ครับ อ่าถ้ามันได้จริงเนี่ยเรามีเป็นสิบไร่เนี่ยเราก็จกได้อีก
ใช่ใช่ครับถ้ามันคุ้มค่ามันเห็นเงินนะ
แต่ แต่ที่ที่กลัวกันคือกลัวขายไม่ได้ ชาวบ้านทุกคนกลัวอย่างนั้นที่เราไปพูด
ไม่มีทางไม่มีทางที่จะขายไม่ได้
นี่แหละบอก
แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ถูกหลอกไหมอะไรไหมคือเขาก็ไม่กล้าลงทุนแต่ถ้าถ้าสมมติว่าถ้าค่ายได้จริงอะไรได้จริงมีเงินเห็นจริงเขาพร้อมที่จะทำกันเยอะ
ครับ ครับ
พร้อมที่จะทำแต่คือเราเป็นรุ่นแรก
ครับ
มันก็เลยยังไม่ค่ายค่ายไม่ได้
เพราะ เพราะกฎหมายเพิ่งเปิด
ใช่เพราะกฎหมายเพิ่งเปิด คือตรงเนี้ยเป็นปัญหาที่ ชาวบ้านท่ามเรา
กฎหมายกฎหมายของไม้พยุงอะนะที่จริงกฎหมายของไม้พยุงนี่ก็เพิ่งจะชัดเจนมาเมื่อไม่ไม่กี่ปีสองสามปีที่ผ่านมา
ครับไม่กี่ปีสองสามปีแหละ
แล้วเราต้องต้องดูในเรื่องของกฎหมายสำคัญมากที่ผ่านมาทำไมเกษตรกรไม่ปลูกเป็นล่ำเป็นสันเพราะก็กลัวเรื่องนี้แหละ
ใช่ กลัว
แล้วทางหงมู่ไทยแลนด์เมื่อก่อนเราก็ไม่ได้ดันตรงนี้เต็มที่เพราะอะไรเพราะเรื่องกฎหมายมันไม่ชัดเจน
อืม
แต่ตอนนี้มันชัดเจนแล้วว่าคุณจะขึ้นทะเบียนแปลงปลูกคุณจะขึ้นขึ้นทะเบียนแปลงเพาะคุณขึ้นยังไง แล้วทุกอย่างเราเดินมาเราเราปรึกษากับไซเตสตลอดนะฮะไซเตสตลอดให้ถามมาก่อนว่าจะขึ้นทะเบียนยังไงแล้วจะส่งออกเนี่ยจะต้องผ่านพิธีการทำยังไงบ้างคือตอนนี้มันชัดเจนหมดแล้วเราไม่ต้องห่วงห่วงอย่างเดียวว่า
ครับ
ไม้พยุงตราบใดที่ไม้พยุงในโลกนี่มันยังซื้อขายกันอยู่เนี่ยนี่แหละคือไม้พยุงที่ถูกกฎหมายของเราไม้พยุงผิดกฎหมายเขายังค้าขายกันเลย
ใช่
ไอ้ตรงนี้ไม้พยุงถูกกฎหมายถ้ามันขายไม่ได้ให้มันรู้ไป แล้วถามว่าสินค้าทางการเกษตรถามว่าตัวเนี้ยนะถ้าเขากลัวว่าตัวนี้มันเสี่ยงถามว่าที่ปลูกข้าวกันทุกวันเนี่ยเรามองฝั่งนู้นนะฮะ
อืม
ปลูกข้าวเนี่ยถามว่าปีหน้าราคาเท่าไหร่คุณรับประกันอะไรได้ไหม
ไม่ได้
อ่าสรุปแล้วอะไรเสี่ยงกว่ากัน
มันก็เสี่ยงทั้งหมดแหละ
ใช่อ่าถ้าคุณปลูกมันสำปะหลังคุณปลูกอ้อยอย่างเงี้ยปีหน้าคุณรู้ไหมว่าปีหน้าราคามันจะขึ้นหรือมันจะลงแค่นี้ยังไม่รู้เลย ยังไม่มั่นใจเลยแต่ที่แน่ๆผมรู้ว่าพยุงเนี่ยมันตัดจนหมดประเทศแล้วอ่ะ
อืม
ถ้ามันไม่ปลูกเนี่ยมันจะเอามาจากไหน ถ้ามันไม่มาซื้อเราพยุงถูกกฎหมายเนี่ยมันจะไปเอามาจากไหน
ผมมันหมดแล้ว
ผมมั่นใจว่ามันมาเอาแน่
ครับ
ยังไงมึงไม่ต้องลักลอบตัดหรอกมึงเอาเลยเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยแล้วไม่ต้องไปเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางใช่ไหมไปโดนจับมาครั้งหนึ่งยึดของกลางไปหมดก็หมดแล้ว ขาดทุนหายไปหมดติดคุกอีกต่างหากนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครมั่นใจตรงนี้นะครับฟังสิ่งที่ผมพูดมาอ่าแล้วก็มองตานะฮะคนเราเนี่ยถ้าเวลาจะโกหกจะหลอกลวงกันเนี่ยไม่มีใครจ้องตากันหรอกนะฮะแต่ผมเนี่ยผมบอกเลยว่าที่ทำมาทุกวันนี้อุดมการณ์นะครับ อำเภอบันนังสตาผมก็ไปมาแล้วนะครับอำเภอโคกโพปัตตานีอำเภอทุกที่ผมไปหมด ไปมาอะไรครับไปดูแลเกษตรกรผู้ปลูกนะฮะคุณจะอยู่ที่ไหนอันตรายขนาดไหนผมก็ไปถ้าคนมันไม่มีอุดมการณ์นะไม่มีทางหรอกครับเขาไม่เข้าไปหรอกเขาขายต้นกล้าแล้วก็จบนะฮะผมทำมากกว่าที่คุณเห็นด้วยซ้ำนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณสมควรนะขอบคุณมากที่กรุณาให้เรามาถ่ายทำรายการตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปต่อที่สวน
ครับผม ครับ
รวยอุ่นทรัพย์ นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่เดิมบางนางบวชนะครับอันนั้นเป็นแปลงแรกๆที่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่ในสุพรรณบุรีเลยนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับท่านผู้ชมที่กรุณาติดตามรับชมสวัสดีครับ